เอามาน้าผาหินอุ้ยกับมากันหลายคนอยู่เซนได้มาน้าผ่มาน้ากันคนดีอันนี้แหละเพราะว่ามันใส่เครื่องคูน้าผานี่มาน้าผ่โอเคโอเคสบายดีสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้พวกเขาพากันอยู่ที่เซนเทมพารนแกนมาหนี้อันนี้ซีนัตเตอรีเด้อเอาซืร์น้อน้องๆเด้อโอเคมื่อกี้พวกเขาจะพาทุกคนมาร่วมงานเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่หกเด้อร์นกออื่นเนาะ เขาจะพาพี่พีทางบ้านเนาะแล้ว,ลวจ็สาวๆมดอนี่เข้าไปด้านในกันเพราะว่าอยู่ซึ่งท่านของแกนนี่บอกเลยว่าบัวจะเป็นอาหารเสื้อผ้าและของใส้นานาสน,น,น,นิตแบบหลายแห่งแบบจุกๆเอาสั้นนี้เขาต้องได้เก็บกล้องเรือตัวนี้เออเขาก็เริ่มหูซึกหิวกันแล้วแล้วมาใส่เป็นเสื้อไงยังเขาสองคนนัตารีแล้วมันนี่ขนาเขาก็ได้ยินว่าอยู่นี่นะมันมีท้านเด็ดท้านดังมาเปิดใหม่เนาะโอเค จะต้องไปเบิ้งกันว่าข้างในมีฮันอย่างแน่โอเคโอเคจะมีฮันอย่างแน่นั้นเขาก็ต้องไปเบิ้งน้ำกันเลยไปตอนนี้เขาก็พากันเปลี่ยนสุดกันเป็นชิ้นเฮม้อยแล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายบอนที่ว่าเขายังไม่ได้ไปชอปปิ้งแล้วตอนนี้เขาก็พร้อมสุดๆแล้วเพราะว่าเขาก็เห็นหลายฮันที่ว่ายังมีเสื้อผ้างามๆอีกหลายหลานเขาก็ต้องไปเบิ้งน้ำกันเลยไปต่อกันเลยโอเค พี่เขาว่าเขาอยากได้นะตัวแท้น่ะฮกเฮอกอืเอยเลยเฮ้ยตัวนี้ก็น่ะฮกเฮ้ยมองมอกยุหันก็เป็นตาเบิงแต่เ้อยยุหันไปไปเบิงหมวกโอเค ว้าวตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วแมนพร้อมกันเลยบอร้อมกันเลยบออยากกินจนนลายหันจนลิ้นพันกันเดี๋ยวก่อนอินเมดขอจับบาทก่อนออ๋เดี๋ยวชีสกันอ่าโอเคโอ๊ยต่เป็นนี่งเแน่นอนนะสำหรับใครยังมากินก๋วยเตี๋ยวเงาจะแซ่บแน่นอนเลยวัดต้องห้านี้สุดเด็ดแซ่บจัดใจแบบเมนูเพิ่ณก็มีหลากหลายเนยแล้วเขาก็เลือกมาได้เลยสั่งมาเบิดเลยเพื่อมาชิมมากินกันก่อน แต่เพิ่นยังมีของหวานลืมบอกของหวานของเพิ่อนไม่ยั้งไม่ยังของหวานไม่ยังขนมถ้วยขนมถ้วยเราไม่สองฝาเลยอ่ะฮะมันต้องเอาซี่มีกากหมูนะกินก่อนจัดเส้นเกี๊ยวเรือก่อนเพราะว่าอยากให้ได้กลิ่นเพราะว่าห้า้นี่นะไพ่ๆก็บอกว่าแซ่บและกัดเด็ดอีกแต่หมูบอกมาไอ้จักรยี่ห้อหมูด้วดิไอ้กินกินเคาบ่าถ้าดิแหละเขาใส่กากหมูก่อนเลยไปก่อนดูแล้วเนี่ย ถ้ากินของข้าวไปแล้วพ่าก็จะมาต่อด้วยของหวานกันเนาะนี่เลยเป็นน้ำหวานซ้ำๆเลยเนาะพลงแจงอย่างเนอโอเคของน้องซัำเราช่องไปก็คือสี่โซนเพงอันนี้ก็เราสองจะมาเสิร์ฟน้องกันโอเคโอเค่ยจะเป็นแบบสับกล้วยแล้วก็จะมีหมีน้ำแต่ว่าพิเศษกว่าหันเขามาจัดตอนีเลยนี่ ขนมถ้วยสูตรโบราณแน่นมันต้องกินจริงไลยจิกินถ้วยเลยบันนี้จริงเลยเนี่ยเออกะแล้วแซ่บหนึ่ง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 หนซิมบิงเราซิมบิ้งเราจะน้องซิมน้ำหวานไปแล้วโอปิ่งอย่างหอมเพียงกระที่หอมต้นต้นของน้องก็จะเป็นกระช่องกะทิเนาะเมื่อกี้รักซิมไปแล้วกะทิหอมเพีง หอมหละหอมแล้ก็แซ่บพอดีอ่าแล้วทุกคนนัมมาตโของเฮานะตอนนี้เขากติคนเลคนเลก่อนคนเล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 แล้วขอบปาหอมหวานคือไก่เย็นเราจะบอกเลยว่าของหวานที่มีกัเด็ดโบแพ้ของเ้าเลย ผู้ใดที่มาลองซิมก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อย่าลืมสั่งของหวานเพื่อนมาซิมน้ำเด้อดมาแล้วแซ่บทุกอย่างเลยนะเพราะว่าจะเป็นของข้าวของหวานเนาะฮันนี่เนาะโอเค,อเคแล้วคะ่ะต่อไปเขาก็ต้องไปเบิ้องฮันต่อไปอีจะเป็นฮันอย่างนั้นต้องไปเบิ้งน้ำกันเพราะว่า,เ,าเด็ดบ่แพ้ก,กันเลยเดี๋ยวเกีย่ยหัหนนี้ก่อนครับโอเค คนเลตันนี่เขาก็ได้อยู่ที่ห้างแทปเปอร์แลนซ์แล้วแม่แล้วสันทันหางจะอยู่ซันซีของเซ็นเทนคอนแกนเนาะถือว่าเขาจะซิมมาหลายห้างแล้วแต่ว่าหางนี้จะเด็ดแหงพาดบูได้เลยแม่แล้วเราเด็ดซ้ำแต่คิดเอาว่าเขามาเขาต้องได้นางทานเพราะว่าหางนี่คนหลายแหงระหนาเนี่ยใครจะมาหนี่แนะน้ำจองไปก่อนเลยเพราะว่าอาหารเพอร์แทบแล้วก็เด็ดแต่ว่าตอนนี้เขาได้สั่งกันไปแล้วแมันบอกแม่แล้วเดี๋ยวมันกำลงกันว่าจะมีเมนูใดๆที่จะเอามาเสิร์ฟยุตโตะอผมเอาโอเคโอ้ยลุ้นแล้ว ว้าวแล้วเมนูที่เขาสั่งกลับมาเสิร์ฟทีง่ายแล้วเป็นจะแซ่บเลืเกิดแบบนี้นี่พร้อมกินเลยเป็นบอกพร้อมแล้วแต่ว่าอย่าเฝ้าเชื่อเพราะว่าสูตรเด็กทำฮั่นเพื่อก็คือกระทะพอนต้นนี้ทำเพื่อเพื่อจะมาเผากะทะให้เขายังเรือยังเรือยังเชื่อยังเชือแบบนี้ต่องหาเอื้อมาที่กระทะพอนก่อนแล้วเขาจึงกินได้นะทุกคน <wounds> แมาต <peaks> ้องสวมวิญญาณเซฟ่ะตัดเลยอ่ะเินจากตอนนี้เลยหมูเกี้ยวเกี้ยต้องใส่าวน็ดหนึ่งต้องกิิพน้อมกันึงเอ้อาไอ้เบิ์งก่อนหนั้เลยหนับมากนี่ปะใช่ปะร้อนนกเียมใส่อันนี้เป็นหน่วยกล้าตายนะเอาก้อน แซ่บพอจุ่มผู้กองเด๋ <Yeah. S 1> มมันก็ได้ไดๆเออสับเคียให้ทัวเลยมีนกปินมาต้องแบบนี้ซอ,อยตีนซอยส่มาส,อมาสอิอุย้ยนี่เนอกคนอเอันนี้นะ่ะได้กินกระพุ้เลยว่าแซ่บอันนี้เป็นฟิลคือแบบว่าเขาเป็นคนเฮตุเอ๋เมนูนี้บอกให้เนีว้าวเบ,บาดีกว่านุ่ม เราซาได้เรื่องเลยจะใหฟนุณมาลองเออต้องจัดกับเ้าวต้องจัดกับเขาหอนน้นี่แล้วเขาจะมาทีคำบิ๊กเบิ้มจัดเต็มกับน้องเบคอนกรอบๆเอเขาจะเบิ้นๆไปเลยมาลุ่นว่าเขาจะงัดขาได้บ่มาได้ก็ต้องได้แล้วคำนี้อือหือไอ้น้องช่วยน้องด้วย อโอเคแล้วตอนนี้เขาก็อยู่ที่ห้าน From s c r a t c เนะาะเป็นห้นงสีดำขอครับขนแกนเลยจนตัวน้องเอ๋งก็ติดตามทางซ่องเพิ่มมาโดดแจ็คหลักล นี่ก็มีโอกาสเดินมาซีมเขาบอกเลยว่าตัวแทนให้เป็นตัวแซ่บก็อยู่ในคลิปหลายว้าวว่ามีหลากหลายเมนูเนาะตอนนี้รูดีก็ได้จับเป็นตัวแซ่บมากล้กินนะพูเป็นอย่างเดาน้องกินเองอย่ากเลยสั้นไอ้พ่อยอะคอนเสิร์ตไปชิปอยให้ด้วยโดยมือไปโดยช่างของทางน้องเดฟเป็นสาเขียวสาเขียวขอาวกสุดเลยเขียวอ้อยต้องเลยเนาะอวก็ตอนนี้ บอกว่าเงฝากทุกคนมาซิมเด้อเพราะว่าตอนนี้น้องกะจะไปซิมคือกันแล้วเ,เดี๋ยวาห้องไปซิมกันก่อนโอเคไปปะ นี่น้องทุกคนน้องก็อยู่กันที่สั้นหานาะซึ่งว่าเป็นสั้นที่วัดจัดงานเทศกาลหนังเมืองแคนถึงวันที่31นี่แม่ลาวดอนแล้ววันที่28นาะหรือว่า28ที่จะมาถึงนี้จะ,จะมีเดินพรมแดงประกวดหนังสั้นแล้วก็จะมีเดินสุดแฟชั่นโซนน้องบอว่าจะเป็นทางลาวทางไทยและกิจกรรมอีกหลายๆอย่างเลยเจะาเลนอกจากนี้ภายในงานก็จะมีแขกบ,บเชิอบอว่าจากทางลาวและทางไทยที่จะมองหวอมงานมาพบกันในวันที่4วันที่สแปนนี่เทศกาลเมืองแคนขั้งที่6 แล้วพบกันมาพบกันเด้อจเจอกันเด้อทุกคน